ญัตติที่สามารถจะเสนอด้วยวาจาในที่ประชุมสภาท้องถิ่นได้อ่ะก็คือสภาอบต อบจ หรือเทศบาลก็ตามนะครับ โดยปกติเนี่ยการเสนอญัตติต่อที่ประชุมสภานะครับเขาให้เราจัดทำเป็นหนังสือยื่นต่อประธานสภาล่วงหน้าก่อนวันประชุมไม่น้อยกว่า ห้า วัน แล้วก็จะต้องมีสมาชิกรับรองอย่างน้อย สอง คนนะครับ ทีนี้ก็จะมีญัตติบางประเภทที่สามารถเสนอด้วยวาจาในที่ประชุมสภาได้นะครับ โดยประธานสภาเนี่ยสามารถที่จะบรรจุ ญัตติที่เขาเสนอต่อที่ประชุมสภาเนี่ยเข้าระเบียบวาระการประชุมในคราวนั้นได้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า มีญัตติประเภทใดตรงนี้นะครับตามมาตรา สามสิบแปดเนี่ย เขาได้ กำหนดว่าญัตติดังต่อไปนี้อาจจะเสนอด้วยวาจาในที่ประชุมสภาท้องถิ่นได้นะครับหนึ่งก็คือการขอให้รับรองรายงานการประชุมนะสองขอให้รับรองรายงานอื่นๆของคณะกรรมการต่างๆที่สภาได้ตั้งขึ้น สาม ขอปรึกษาหารือขอให้พิจารณาเรื่องด่วน สี่ ขอให้พิจารณาร่างข้อบัญญัติสามวาระรวดเดียว นะ ห้า ญัตติตามข้อ สี่สิบเอ็ด และก็ หก นะครับญัตติที่ประธานที่ประชุมเห็นควรอนุญาตนะเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเสนอด้วยวาจาได้นะครับ